สบายดีพี่น้องพ้อกันตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่เถียงนา มื้อนี้ก็ บ่แดดปานใดพี่น้องแบบ แดดน้อยหนึงแต่ว่าความร้อนมาเต็มเลย ก็ค่ำแลงแล้วลมก็เริ่มเย็นว่อยๆมาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันที่8พี่น้อง8เดือนมีนาหรือว่าเดือน3เพราะว่าวันที่8เดือนมีนานี่เดือน 3เนาะเดือน3เพิ่น เป็นวันแม่ ทางฝั่งลาว เพิ่นถือว่าเป็นวันแม่ยิงพี่น้อง วันแม่ยิงทางฝั่งลาวก็คือกับฝั่งไทยก็ถือ วันหนึ่งทางเฮาก็ถืออีกวันหนึ่งนะ เพิ่นมาตั้งเป็นแบบว่า หลายปีแล้วแหละครบรอบหลายปีแล้วเพิ่นอันนั้นมานี่ก็ได้
นอนเดลาซาลาแม่สีกอม
ก็
รับ
ถือว่า เป็นวันสำคัญพี่น้องเอ้ย
ซาลาเพิ่นว่าตีลูกเฮา
วันสำคัญสำหรับ
ลูกเพิ่นคือ
แม่ยิง
ซาลาแม่สีกอม
การหำการเรียนก็หยุดเด้มื้อนี้หยุดพัก
มันก็
ราชการก็หยุดพี่น้องเอ้ย
นี่ให้มันยังมันตีบ่
หยุดถือว่าหยุดชดเชยหั้นนะ
นี่
วันสำคัญวันแม่ มื้อนี้ก็สิมา
เอาเพิ่นมากล้วยลูกเฮา
ผูกแขนให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้ากล้วยก่อน
วันแม่ยิงก็ถือว่าเป็นวันแม่หั้นแหละ วันแม่ เด็กๆก็แซวๆอยู่
ไปดีป่าลุงไปดีป่าลุง
เดี๋ยว
ไม่แสไผตะอ๋อยก่อน
บ่จักไผเพิ่นน่ะเนาะ
แล้วใครจะเที่ยวก็บ่เคยเห็นเขา
ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วแต่งตัวหอมๆชุ่มๆเลยหอมๆ หอมๆมาผูกแขนให้ย่า
เอาขึ้นดูเนี่ย
วันน่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่ยิงลาวพี่น้อง
โอ้ย
หมอน
เผื่อว่าสิถามเราอยู่ว่าวันหยังมื้อนี้
เอ้ยเราบูจัก
ทางก็บ่ฮู้นะ
อ่ะก็บ่ฮู้ว่า
จักฟันผู้ช่างผู้จัก
มื้อนี้เป็นวันแม่ยิ่ง
สบายดีพี่น้อง
วันแม่ยิงพี่น้องเอ้ยอย่างเงี้ย เอาผูกแค่ให้หยา เอาจับเลย
เอาก็หรอ
อันนี้ อายุ เริ่มใจเนี่ยขัว นี่พี่น้อง มาผูกแขนให้เพิ่น วันแม่ยิงลาว มา
ให้มัน
มือมาจับ
แห้ง
อุ้งสายบ่
ผูกทางใด
ทางใดก็ได้
อุ้งสายก็ได้
มา
อ่ะผูกทาง
ออกก่อน
หายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้ ดีกดขาวดีกดขาว มื้อนี้เป็นเนื่องในโอกาสวันแม่ยิ่งให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรงพี่น้องโฮมใส่ให้ลูก ให้หลานไปโดนๆนั่นแหละ เนาะหำเนาะ
แห้งเจ็บจะจน
อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน
ถูลูกจะดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อบ่อยช่วยจากเสือ
พอได้ใส่ สาธ
คิดเงินให้ได้เงินุคิดทองให้ได้ทองเงินและกองทองได้มาร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
อยู่ดีไม่แห้งใหญ่ไวๆเด้อ
เธอ
จะ
ใหญ่ไวๆอ้าวนี่ อ้าวนี่
เงี้ยบ่
มัน
มัน
อ้าวนี่
ดูจัง
ยังใส่บ่เป็นใส่บ่เป็น
ใส่บ่เป็นดอกอันนี้
อ่า
ช่วงนี้ก็ดองเขาหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ดอง
เออ
ดองหลายลีโลนะ ดองก็เดี๋ยวจังสิหายน้ำลังเอาไปซอยก็ได้ ฮอดมื้อซะก่อน ตอนนี้ก็ดองพี่น้องเอ้ย เขาผัดลูกหลาย
จากลูกผู้เดียว
ลูกอันนี้ลูกผู้เดียวรถแต่งทีเดียวนี่คือเขาบ่คุ้มค่าเจ้า
คุ้มทับ
เขาเลยเอาแซวแซวอยู่
นักหมองเขาไม่ได้ว่าของทับ นักหมองเขาบอกเขาจับ
ให้ลูกกันด้วย
ไปลูกด้วย
จ้าเอ๋พาลงมาหล่ออีกแล้ว
พาลงมาแล้วอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
น่า พามาห้ามลงมาหล่อ
อาบน้ำแล้วแล้วได้เพิ่นนะ
นี่
เข้าเบิ่งบ้านเพิ่นอีกบ่เนาะ
จ้าค่ะเบิ่ง ค่ะเบิ่งเด้อว่าสิเป็นอะไรพี่น้องทางเฮ็ดหักใส่ สร้างกะเพรามาแต่เช้ากะจิ้มกะเพราเมื่อ <laughs> หิวเหล้า ร่วมบ่ เออ
สร้างหิวเหล้า
มาเปิด
ติดแล้วพี่น้อง ติดเรียบร้อยแล้ว เปื้อนมันเปื้อนประตูกับบ่ทันอนามัยหยังดอก
เปิดประตู
ล็อกเกอร์ทางใต้
เข้าไป
ว้าวฮะ ใส่แผ่นนี้ใส่บัวพื้น ใส่สีแดงเลย
ใส่ บัวพื้นยังเหลือแต่สองห้อง
ฟ้าเหลือนะ
เหลือแต่อันนึง ห้องนั้นก็สี่อันห้องนี้ก็สี่อันแปดอันเลยเด้
เหลืออยู่ประมาณนั้น เหลือไปใส่ข้างนอก
ทางนอกก็อันนึง
เหลือแต่ของง่ายอยู่ของใส่สองห้องใส่เลย แต่ว่าจะซื้ออันนี้ มัน ซื้อสีมันขอที่มาว่าสแลก
สีสแลกมาลงใหม่อีกเพราะว่ามันมีรอยบาดแน่เด้
ใหม่ที่5 บาท บ่แม่นใหม่ดอกอันนี้นะเนาะ เป็นยังค่อยทา
เสียงหยังวะ
เจอทุกทีบ่
เสียงอืดๆนั่นแหละ ใส่บัวพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า เพื่อฮอดอัน มื้อ13ค่ำก็ อาจสิแล้วแต่ว่าจั่งสิไปถาม ตีฝ้าเพดานอยู่มันสิเท่าใด
อืม
คันมันแพงแล้วก็สิเอาแบบเรียบเอา
โอ้ยงามงามเมื่อเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
สิ่งพวกสิ่ง
จริงเลยนะ
เห็นบ่เนาะเพิ่นเห็นอยู่บ่น่ะฮะ เห็นอยู่จักคือแนมไกลแท้
มันแสดง
เออเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ หึ
โอ้เห็นไหม
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งสีจริงมื้ออื่นสร้างสิทาสีจริง ตอนนี้ยังใส่สีปลอมอยู่
สีปลอมบ่ หาไม่พอพาเลาะเสียแน่พาเลาะเสียแน่
เลาะสองเทื่อแล้วมื้อนี้นะ พ่อก็พาลงมาเลาะ แม่ก็ลงมาเลาะ
เขาใส่อันนี้แล้วเขาอาจจะสะอาดอยู่เลยเนาะ
เขาสิเทอันรอบก่อน เทรอบก่อน
อืม
เทกันเปื้อนแล้วเขาจังสิสาบ
มันจะบ่ต้องยากปาดปูนบ่
เดี๋ยวนั่น
เข้าใจอยู่
แม่ซิ่งรถปะบ่นี่ แล่นนำหลังแซวๆเขาถิ่มอีกแล้ว <laughs> นาซ่านะพี่น้องเอ้ย
เมื่อไปแล้วบ่คือว่าเห็นน้องหลีออกมาบ่
พักเฮียนเด้เดี๋ยวไปเลาะ
รักษามากิน
ไปเลาะนะ
แกงเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน
อีผู้
ไอ้เนี่ยนะ
ท่านถ่ายนั่น
ทางท้ายนะแม่น้องเนย
กลางนั่นน้องหลี
กลางอ่ะน้องละอีด
ผู้ขับน่ะแม่
แม่นาซ่า
แม่นะชา
ส่วนนาซ่ากับเนยก็เขาก็ทิ้มไว้อยู่นำเฮา
น้องหลีแล้วก็ใหญ่แล้วก็ไปเลยดิ อย่าเถอะ ลูกเขาไม่ใช่ลูกเรา
ไปก็ไปหั้นแหละ
ดีโดเบิ่งดูดังเบิ่งดีโดหาป้าลุงเบิ่งดู
เดี๋ยว ผู้เจ้าบ่อยู่แล้วไปเลาะตรวจงานมึงดูพี่น้อง
เนย เขาถีบอีกแล้วบ่
จ่ายเงิน
เขาจ้างเงินให้อยู่ โอ้ เขาน่ะไปไส
ไปสามแบต 9,000
ไปสากแบดเขาน่ะ เอาหลีดไปไส
เดี๋ยวนี้
มาเอื้อลิดมายังเหรอ
เอาหลีดมาเฮ็ดหยัง
โมโห
บ่ได้เว้านำมาเอาหลีดบ่ บ่ได้เว้านำเอาหลีดบ่ เอาหลีดจะเอามาหยังบ่ได้ว่าบ่ พอน้องเนย
แม่เขาไปบัดมา แม่เขาไปบัดโบมา
ตอนนี้ลงไป
สีเหลือสิไปทาห้องน้ำบ่เนาะ
เออ ทาห้องน้ำแล้ว
ทาเอาข้างเดียว เพราะว่าข้างคนแนม
เขาเจ้าสาบให้เลยบ่ได้บ่
ก็
แต่ให้เขาเจ้าสาบให้เลยนี่ สองข้าง
อุ้ย มันคือแตก
ข้างเดียว สมมุติว่าทางหลังสุดก็บ่ต้องสาบให้เนาะ สาบให้แต่ขานี่ บางห้ามเห็นหยังก็อยากดูดเด้อนี่นะ
สาบเขาก็สิไล่เอาเงินนี่แหละ สาบมัน
ก็ให้ว่ากันไป
มันปูนเฮาสิพอ มันสาบยาก มันกรีดอันนี้ อันนี้สาบได้แต่ทางหน้านี่
สาบเสื้อหนึ่งบ่ เอ้ย บ่ได้เป็นนาที แต่อีดอกถามเขาเบิ่ง
มันปูนเหลือ บ่เหลืออะไรก็ปะ บ่เหลือก็ข่อยสิสาบเองข่อย
เจ้าก็สาบเป็นเองอยู่
ทำไมข่อยบ่มีแนว
บ่แล้วคันอันนั้นก็จิ้มของมือเขาเจ้า เขาก็สาบเด้ ลองเบิ่งให้เนาะ บ่อยากเสียเงิน
กลายมาเป็นสาง
เออ ชานี่เงินจักพัน 9,000
สีขาวก็งามเด้อว่ะ แต่ความจริงลงไปป๊าด
สีขาวก็ยังงาม
โคตรแจ่มเลยพี่น้อง
บ่ใช้สีอื่นอย่ามันบ่ขึ้นจำเป็น
อ่ะ
ก็ยามันบ่ขึ้นก็บัดหลายๆ ปีจังเปลี่ยนใหม่
สีนี่ระดับ 8 ปีเด้อจังสิตาย ของแท้ สีขาวเลยใส่ขอบแม่นใส่ขอบสีส้ม ป๊าดโธ่ แจ่มเลย
ใส่สีขาวเอาไปเปลี่ยน
บ่ได้ดอก สีเขาผสมให้เลย ถ้ามันบ่คือสีข่อยซื้อมาถังใหญ่นั่นเปลี่ยนได้ ถังที่เขาผสมมาจากโรงงานนะ
เฮาจมกันไม่เช้าตั้งสี่ สามคนยัง
เอ้ย ดีเด้อ ลงไปกินน้ำ ลงไปอยู่กลางหัวได้ หาตรวจงานแทนผู้เจ้า มึงดูผู้เจ้าบ่อยู่ จนดังกันเต็มเบิดสี จักไปเฮ็ดอีสัง ดีเด้อ มาเบิ่งดูดังนะ โอ้ ตรวจงานแทนผู้เจ้า
ไปอยู่หน้าบ้านปะ
ไป
ไปกวด ไปกวด ไปกวด
มันบ่ มันอยู่นี่บ่ไปกระดาษ
ไหม้ในพื้นรถไถหั้นแหละ อยู่ในพื้นตีนมันพู้น
โอ้
ข่อยย่างมาไฟลุกวุ่นๆ อยู่ ห้วย ใครแล้วบ่ไหม้รถไถอีห่าง จบเลย บ่ได้มีแนวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซ้ำ
มันไหม้วางได้บ่
นั่นแหละใน
เอาไปยังคือไหม้
กอกยาเขาถิ่มออกมา สีขาวนี่ก็แจ่ม สิลองทาสีฟ้าเบิ่ง แล้วก็ปะไว้ขอบขาวนี่มันสิเป็นแนวใด ปะไว้ คันมันงามแล้วก็บ่ต้องซื้อมาทาลำดอก ทาสีจริงแหละขอบขาวมันนี่ปะไว้ และคันมันงามแล้วบ่ต้องซื้อสีมาทาดอกว่ะ
ไปละ
ลองเบิ่ง
ไป
บีบลง
แล้วก็เริ่มปวดแขนกันครับ ดูดนิ้วจวดจวดอยู่
อ่ะ ท่องพันนี่ ท่องพันนี่ นี่
ดูดนิ้ว เออ จ้างมาเด้อ
บ่ได้ปิดประตูโฮงเยี่ยมสนุกเขา
เรื่องทำมาแล้วปิดแล้วเนาะ
ทำมาแล้วปิดไว้
ไปปิดประตู
ปิดประตูโฮงเยี่ยม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สีก็ได้มาแล้วสามถัง เตรียมสิทา โอ้ สามถัง ถังที่สี่เนี่ย สีอันข้นกว่าโตเก่า เออ ข้นกว่าโตใหม่ โตนี้นะ สีนี่นะ สีอันเข้มกว่า เห็นบ่ หม้อนี่สิจางลงมา ไปทาใส่ปูนแล้วมันสิออกสีหยังก็รอรับชมเบิ่งพี่น้องเอ้ย